อ่ะพี่เนี่ย
Spis opp alt.
น้องแล ว่าวัสีเบบี้
Nå kan jeg spise opp alt.
ไม่ใช่ละ ช้างอะช้างร้องยังไง ช้างร้องเหมียว เลิศ ว่าแม่คัดคัด ว่าแม่หุ่น ว่าแม่อัปคัด ว่าแม่คู คู ไม่แต่ละ
Ku. Ikke ko. Ku.
ว่าแม่ปิ๊บปิ๊บ
Eller sånn her.
ค่ะ ว่าอ่านเนาะ baby baby ไม่ baby ร้องแงแง ไหนแงแงทำไง อืม
Nå kan jeg spise opp en.
แล้วพี่มีอะไรอีกมีอะไรอีก พี่แนใส่เสื้อสีอะไรคะลูก เอาจำไม่ได้จำไม่ได้ ไอติมสีอะไรคะ
สีชมพู
อะไรนะ
สีชมพู
สีอะไรคะ
สีชมพู
สีแชมพูนะคะ สีแชมพูนะคะ โอเค พี่เนี่ยลงไปก่อน ลงไปก่อนเลย
โรเป็นกีโก
อืม แล้วน้องเลคะ
Hjem til Mexico.
เต้นเต้นให้ดูหน่อยดันซะเร็วอ่ะพี่เนี่ยร้องเพลงแล้ว
Jeg vil hjem til Madu.
อ๋อหนูจะไปหาแม่จูเหรอลูก
Jeg ser på speilet, jeg ser på speilet.
อ่ะหนู หนูต้องร้องเพลงเอาพ่อเอาแครอทมาฝากให้ฟังก่อน แล้ว and two three พ่อเอาแครอทมาฝากร้องก่อนสิร้องก่อน หนึ่งสองสาม พ่อเอาแครอทมาฝากจะถึงถึงจะอยากให้เธอได้กิน ไม่ร้องอ่ะ พี่เนี่ยร้องดีกว่าพี่เนี่ยร้องเก่งกว่าอ่ะ ไม่เอา เร็วดิน้องเล อ้าว อ่ะ bye bye
Bare under bordet.
โอเค
På Akalomapa. Ja. Jeg tør inn. Pack me vitamin. Damanu med peng.
En gang til, en gang til.
Letitia, du skal synge en gang til. Jeg gjør med din.
ผักมีวิตามิน ไม่ต้อง
Du med peng.